ช่วงเที่ยงนี้มาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศในพิกัดโลกอยู่กับดิฉันปิยวรรณ ประเมศทวนิชค่ะ เปิดประเด็นต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกากับเรื่องร้อนๆที่เกิดขึ้นที่ล่าสุดค่ะ พ่อแม่ชาวอเมริกันที่ลูกชายของพวกเขาเสียชีวิตจากการโจมตีในเมืองเบงกาซี ประเทศลิเบียเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ล่าสุดเดินทางไปฟ้องร้องฮิลลารีคลินตันแล้ว ในฐานที่เขาบอกว่ากล่าวหานะคะว่าฮิลลารีคลินตันเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกชายแท้ๆของเขาถึงแก่ความตายค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนางแพทริเซียสมิธและนายชาลส์วูดส์ได้ยื่นฟ้องนางคลินตันในข้อหากระทำความผิดเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจากเหตุโจมตีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งตอนนั้นนางคลินตันดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอเมริกา ทางด้านของนางสมิธมารดาของนายชอนสมิธเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศในเมืองเบงกาซี ก็เคยไปขึ้นปราศัยสะเทือนอารมณ์ บนเวทีประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันที่เมืองคลีฟแลนด์มาแล้วนะคะ โดยในครั้งนั้นเธอก็พูดตำหนินางคลินตันเป็นการส่วนตัวว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกชายของเธอนั้นเสียชีวิต เหตุโจมตีสถานกงสุลสหรัฐอเมริกาที่เมืองเบงกาซีในครั้งนั้นทำให้ชาวอเมริกันเสียชีวิต สี่ คนด้วยกัน ก็รวมไปทั้งทูตสหรัฐอย่างนายคริสโตเฟอร์สตีเวนส์ด้วย ซึ่งพรรครีพับลิกันก็กล่าวหานางคลินตันว่าไม่ยอมทำตามคำขอร้องให้เพิ่มการรักษาความปลอดภัยในเมืองเบงกาซี ซึ่งทางด้านคลินตันก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้มาโดยตลอดนะคะ ออกมายืนยันว่าทำหน้าที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้อย่างถูกต้องแล้วอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ทำให้การหาเสียงของฮิลลารีคลินตันมีอุปสรรคเหมือนกัน โดยเฉพาะเมื่อคู่แข่งอย่างนายโดนัลด์ทรัมป์ตอกย้ำเสมอค่ะว่านางคลินตันจะต้องรับผิดชอบต่อการเสียชีวิตของชาวอเมริกันทั้งสี่คนค่ะ